สวัสดีครับนี่นะครับ ปั๊มมารุยาม่าครับนี่นะพอปิดวาล์วตัวนี้น้ำต้องออกนี่ครับเดนออกนะดูดมาจากถังนะครับอันนี้คือน้ำดูดนะครับ นี่นะครับ แรงนะครับ ดูนะครับแรงถึงนู่นเลย ดูนะครับแรงมากเลย นี่สองหัว อันนี้หัวเดียว นี่ครับไกลหลายเมตรเลยนะนี่ ดูนะครับน้ำพุ่งมาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ ประมาณ5 เมตรได้ นี่ครับเดินเบานิ่มๆเลยอันนี้คือเดินเบานะครับ อันนี้คือตัวเดินน้ำว่าเราจะปรับน้ำเดินขนาดไหนนะครับปรับแรงดันนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้นะครับสองหัวเลยเอาเปิดสองหัวเลย นี่ครับ แรงดันน้ำแรง โอเคครับขอบคุณครับ